เดี๋ยว ครับพี่น้องครับตรวจท้องครับ นี่เบิ่งเลยครับ ลูกมันลูกช็อกโกแลตนะครับ ในท้องกับช็อกโกแลตคือกันนะครับ
ท้องครับท้อง
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่หัวครับนี่หัว
ครับ
นี่หัวมันครับ
ครับผมกี่เดือนครับ
โอ้
สาม
3 เดือนครับ 3 ถึง 4 เดือนครับ
3 ถึง 4 เดือนครับผมครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับ ครับครับตรวจท้องครับผมเบิ่งลวดผลงานลูกครับพี่น้อง เดี๋ยวรับประทาน ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดเลยครับ ผมจะเปิดราคางัวท้องครับผม แม่ท้องเด้อครับ ลูกขายไปแล้วเด้อครับ ลูกเขาจะเอาเป็นพ่อพันธุ์ครับ นี่ท้อง4 เดือนครับรับประกันท้องช็อกโกแลตครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปตรวจท้องให้เบิ่งนำเด้อครับ นี่ท้องช็อกโกแลตครับ หางลามพัวหางยาวดีครับเครื่องดำปื้อๆเด้อครับ แต่เครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้อง รับประกันท้องครับความสูง145บวกลบครับเปิดราคาไว้25,000ครับ ตรงให้ฟรีทั่วอีสานครับงัวท้องสร้างอ่างหรือครับงัวโพนครับงัวมูนี่จ้อยว่าเป็นครับ กินหญ้าดีดีครับงัวดูกหมู ตัวที่สามต่อไปเด้อครับ ถือว่า บ่แก่ครับเลี้ยงได้ครับ เลี้ยงได้เป็นสิบอยู่กับผู้เฮาเลี้ยงครับพี่น้องเบิ่ง หูข้างซ้ายนี่มีขีกมีแรงอย่างน้อยได้อครับลวดหนามเบิ่งให้กินหญ้าครับหิวหญ้าครับ นี่ เบิ่งลวดครับท้องสร้างอ่างลึกน้ำแต้มลางบือเรื่องย้อนโอนต้นน้ำซีบ่มีติงเด้อครับ เล็บก็ถือว่าบ่ขี้ลายดอกครับปานกลางครับ ธรรมดางัวกลางคอกครับ ครับนี่เบิ่งเลยครับ25,000ครับรับประกันทองเด้อพี่น้องเด้อให้ลูกดีให้ลูกสุดยอดครับ เดี๋ยวผมถ่าย คลิปไอ้ ตัวทองให้เบิ่งน้ำจะเห็นลูกมันดอกลูกช็อกโกแลตหนาๆที่ผมลงไปหลายคลิปแล้วล่ะ นั่นแหละครับผม เบิ่งเลยครับนั่นแหละ ผมว่า มันเป็นแม่ใหญ่เหรอมันก็ส่งลูกดีครับบ่ผิดหวังดอกครับเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนี่ แม่ใหญ่แม่หนาดีครับ เป็นงัวทองต่างอ่างเลือก อ้วนมาบางอย่างครับ7-8 เดือนนี่แยกลูกออกไปนี่อ้วนเลยครับพี่น้องนี่ ผมวานซ้ำองแดงหมดแหละตอนมันท้องครับแม่นี่ครับเบิ่งกินหญ้าเปิดๆครับพี่น้อง กินหญ้าดีดีครับ ครับนั่นแหละรับประกันเด้อครับ รับประกันค่าทกค่าถอนครับ เดือนหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวตาแม่ครับพี่น้องเงินด่วนเลยโทรมาส่งให้เลยครับ ผมว่าใครเขาซื้อมาหน่อยอยู่นะครับ มาหน่อยสอสิเลี้ยงใหญ่สอสิได้ทับ เป็นปี2 ปี3 ปีครับ ทับมาแล้วครับบ่รู้ว่าสิติดบ่ติดเผลอๆเป็นหมันพร้อมครับ นี่ซื้อเองสิเลยครับนี่เอาไปรุ่นเอาเลยครับ ไปรุ่นเอาลูกตัวแม่เลยครับ เพราะว่าจังไดติ ลูกขายไปก็เป็นลูกผู้มันบ่ล่ะครับวันนี้มันก็สิเป็นตัวแม่ครับมันต้องสลับกันเบิ่งกกหางครับ กกหางใหญ่ๆครับพี่น้องมึงเลย หางผัวหางลามลงมาหอดเล็บหน่อยครับ รับประกันครับบ่ผิดหวังครับงัวแม่นี่ครับ 25,000ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ว่านก็ไปส่งแล้วครับพ่อพันธุ์ ขอนแก่นครับเพิ่นเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทางขอนแก่นอยู่ นั่นละ นี่ครับ โอ้ เอางัวงามมาขายนี่ก็หาเจ้าของยากครับพี่น้อง โอ้ยอมอยู่ละครับ พี่น้องว่าใครมีเงินเนาะ ได้จะงัวน้อยๆราคาถูกๆหมื่นกว่าบาท กับ20,000กว่าบาทจังซี่นะครับขายง่าย ครับ แต่ลางเที่ยผมก็ว่าหมู่สายงัวงามงัวใหญ่ก็น่าเก็บน่าเลี้ยงครับเพราะเขาเห็นผลงานมาแล้วนี่ครับ นี่ครับ 25,000เด้อพี่น้อง ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับด่วนๆเลยครับ นั่นล่ะ เบิ่งเลยครับ รับประกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ กินยาดีบ่ต้องห่วงครับนี่มันกินบ่ครับนี่เบิ่งเลยครับ ครับผม ครับผม ขอขอบคุณด้วยครับที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มครับขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับคลิปก็ได้ผ่านคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม ครับก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ